อสมผู้ผู้สูงอายุเพราะว่านะพิการนี่ยากหน่อย
สูงอายุก็ได้แล้วสองแล้วเอาสามเด้งไหมไป
อันนี้ครับหมองูครับ หลายคน
อย่าไปตีแล้วฮะ ให้แต่มันเห็นให้แต่เห็นว่าเป็นอะไรอย่างนี้นะ แล้วว่ามันไปแล้วอย่างนี้แบบ บอกว่าน้ำเล็กยาตอนเย็นแกบอกกับบ้านเนี่ย มาไฟมันเด่นอยู่ ถุงนอน โนกพิลากินจนว่าเบื่อบอกว่าเอาไข่ให้ก็กินได้หมดนะ
อันนี้มีงูแล้วครับกินงูอันนี้ แต่ตัวเล็กนิดนึง ไม่เล็กหรอก
เออผัดเผ็ด กินหมูเจียวเขายังกินเลย
ลุงกลัวไหมผมถามจริงดิ
เห็นไหมลุง
ไหนเลยดิ
แล้วลุงกระโดด
<laughs> มีหลักฐานมีหลักฐาน
ไหนลุง
นี่
ตาเปิดแล้ว
มันอะไรเมียนี่แน่นอนหรอก
ไอ้ไงหม้อดิลุงไงหม้อ
มีการจับงูครับ
มันเมนมองเห็นสายไฟอยู่บ่ว่ามันเป็นคน
ผมจะ
มันก็เข้าไปได้ไหน
มันก็มีแค่ตัวนี้
เห็นป่ะ
นั่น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 
ไหน
อยู่ในนี่นะอยู่ในนี่อยู่ในนี่
อ่าครับได้ดังกันทุกคนครับ
ไหนแล้วไงมันไม่ออกล่ะ เออ ออกอ่ะ เออออกไปแล้วลุง
เออ
ไล่ลุง
งูกินกล่อง
เฮ้ยงูจ้าหน่อย เอาวันที่คือที่เขาไปหารถรถละ
มีพิษไหม
เอาไปหารถ
เข้าในรถ
มีพิษไหมลุง
วะ
แล้วทำไมมันสู้ล่ะ